นายนิพนธ์น้อยจินดา ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดทด จบการศึกษาระดับปริญญาโท ครุศาสตรมหาบัณฑิต สาขาวิชาการบริหารการศึกษา เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ 1 พฤษภาคม พุทธศักราช 2527 ย้ายมาที่โรงเรียนวัดทด เมื่อวันที่ 16 ธันวาคม พุทธศักราช 2542
ก้าวไกลไปสู่อาชีพที่ตนใฝ่ฝัน เรือจ้างลำแกร่งมีแรงส่งได้เท่านี้
นางพรทิพย์ พุทธสุวรรณ
เวลาที่มี
จบการศึกษาระดับปริญญาตรี
หมดลงวันนี
การศึกษาบัณฑิต
้เท่านั้น
สาขาวิชาคณิตศาสตร์
พายเรือสุดแรง
เริ่มรับราชการ เมื่อวันที่ 2 มกราคม
เพื่อส่งลูกศิษย์สู่ฝันความรู
พุทธศักราช 2528 ย้าย้มาที่โรงเรียนวัดทด
มอบให้ไม่
เมื่อวันที่
หวั่น
18 พฤษภาคม
ไม่หวั่น เล
พุทธศักราช 2555
ยสักครา จับชอกปากกา เขียนคำว่า ลาก่อน จบแล้วละครถึงตอนครูนั้นต้องลา โรงเรียนที่รักศิษย์รักรักดังดวงตาใจหายเมื่อได้ยินว่า ถึงคราจำต้องจากจร แต่นี้ต่อไป เหลือไว้เพียงคุณความดี เรือจ้างลำนี้คงต้องจอดพักก่อน วันเกษียณครูคนนี้ที่เคยพร่ำสอนฝากเพลงนี้เป็นบทกลอนแทนใจครูไทยทุกค
นางสินใจนิ่มเจริญ จบการศึกษาระดับปริญญาตรี
น
การศึกษาบัณฑิต สาขาสังคมศึกษา เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ 1 กันยายน พุทธศักราช 2530 ย้ายมาที่โรงเรียนวัดทด เมื่อวันที่ 3 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2552
จับชอกปากกาเขียนคำว่าลาก่อน จบแล้วละครถึงตอนครูนั้นต้องลา โรงเรียนที่รักศิษย์รักรักดังดวงตาใจหายเมื่อได้ยินว่า ถึงคราจำต้องจากจร แต่นี้ต่อไป